สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเยี่ยม ต้งนะฮะ ต้งลุงเพชรนะภาษาภาคเหนือเขาเรียกว่าต้งเนาะ ภาษาใต้เขาเรียกว่าขนำนะภาษาอีสานเรียกว่าเถียงหน้านะครับ แต่ว่าทำเอาไว้ในกลางน้ำนะฮะ มีเรือด้วยนะฮะเด็กๆชอบมา วันนี้มาให้อาหารปลาครับ มาให้อาหารหอยด้วยนะครับ ก็ พบกับบรรยากาศที่ลมมาพอดีเลยนะครับ อากาศชิลมากครับ